โอ้วันพฤหัสบดี มีความสุข ไร้ความทุกข์หมดกังวลทุกคนหนา รับความรู้สู่ประสบการณ์ที่ผ่านมา นับเป็นบุญวาสนามาพบกัน สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมนะครับเกี่ยวกับการปลูกกล้วย กันนะครับ ก่อนที่จะมาปลูกกล้วยนะครับเราก็จะมาให้อาหารหมาเสียก่อนนะครับ ที่สวนศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับที่บ้าน หนองยายกะตานะครับตำบลหินกองอำเภอ เมืองจังหวัดราชบุรีนะครับทีนี้เราก็จะให้อาหารหมาก่อนครับ อ่ะรับไป หนึ่งสอง อันนี้คืออาหารหมาครับมีไก่นะ ปึ๊บ ไก่รับไปแล้วกินแล้วนะครับ อ้าวตัวเล็กไป รับหนึ่งสองสามปึ๊บอ่ะตอนนี้มา มาอึ๊บ นี่ตัวหนึ่งมันไม่ค่อยจะมากินนะมันกลัวมันกลัว นะครับหมาให้อาหารหมามาก่อนครับ อ้าว ตัวนี้ ปึ๊บ นะครับอันนี้คืออาหารหมาเมื่อเช้านะครับเราก็ให้มันกิน กล้วยก็อยู่ข้างบนนะครับบนกล้วยนะกล้วยเราก็จะมานำมาปลูกนะครับ อันนี้หมามันก็จะกินแล้วหมานะครับ แต่หมาตัวดำนี่ครับตอนแรกมันก็เห่าหอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้อาหารมันกินมันก็คุ้นเคยกับเรานะครับ ต้องให้อาหารมากินซะก่อน เอาดำรับหนึ่งสองสามปึ๊บ <laughs> ไปแล้วนะครับเจ้าดำ มันได้เจ้าขาวเจ้าขาวนะ ตัวนี้มันดุมากครับมันดุมากๆเลยครับตัวนี้ พอมันได้กินอาหารเข้าไปมันก็เออ ก็ยังชั่วหน่อยครับมันก็คุ้นเคยกับคนหน่อยนะครับก็มา หมาที่หากว่าเราเลี้ยงไว้ในบ้านมันก็จะเฝ้าบ้านนะครับ คอยดูแลป้องกันขโมยให้เรานะครับถ้าหากว่าเรารักหมาหมาก็รักเรานะครับ เราต้องให้มันตัวนี้มันก็กำลังกินอยู่เหมือนกันนะครับให้มันกินไปครับ อย่างน้อยๆก็เมตตาเป็นทุนเกื้อหนุนสังคมนะครับช่วยเหลือกันไปครับ หนึ่งสองสามปึ๊บโอ้รับอย่างง่ายดายเลยครับ <laughs> จะมา หนึ่งสองสามปึ๊บเออรับไป ไปแล้วนะครับมา ปลูกกล้วยกันครับกล้วย ทำอะไรก็จะได้กล้วยกล้วยนะครับ หลังจากที่เราขุดดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะปลูกกล้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็มีประโยชน์หลายๆอย่างครับกล้วย กินครับ หน่อตัวนี้มันก็นะครับ ทำเป็นห่อหมกหยวกกล้วยก็ได้นะครับ ไม้ของมันก็เอาไปข้าวต้มมัด เอาไปทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรากของมันก็ อะไรก็จะได้ต้นกล้วยนะครับ กล้วยลูกสาวเอามานะครับมาจากอำเภอจอมบึงนะครับ มาปลูกที่ ไร่นะครับ บ้านหมู่บ้านยายกะตานะครับตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เหนื่อยเหมือนกันครับ เหลือต้นสุดท้ายแล้วนะครับ เออต้นนี้ต้นเล็กหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับภารกิจของเรากิจที่ศน.จิ๊บได้มาปลูกต้นกล้วยครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับวันนี้ภารกิจ
ก็สิบกว่าต้นนะครับวันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปก็จะมารีวิวให้กับ พี่น้องทุกท่านทุกคนได้ดูได้ชมกันครับสวนศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ มีหมาตัวนี้เป็นเพื่อนนะครับตัวนี้ เวลามามันก็จะมาช่วยคอยดูแลครับ เราต้องหาอาหารมาให้มันกินด้วยครับ ครับนี่คือต้นชมพู่นะครับกำลังจะโตวันโตคืนครับชมพู่นะครับ เห็นไหมครับมันได้น้ำฝนมันก็จะ โตวันโตคืนสวยขึ้นนะครับ ด้านนี้เป็นฟ้าทลายโจรนะครับ แก้เป็นหวัดคัดจมูกน้ำลูกมูกไหลหรือแก้นะครับโรคโควิดก็ได้ครับฟ้าทลายโจรนะครับ มีหลายต้นทีเดียวครับฟ้าทลายโจรครับเห็นไหมครับมีสวน ของศน.จิ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบุกนะครับเป็นบุกป่านะครับตัวนี้ดีบุกป่านั่นเองนะครับ อันนี้นำมาจากอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับบุกป่าครับตอนนี้มันก็เริ่มออกลูกออกหลานนะครับเริ่มเจริญเติบโตแล้วครับบุกนะครับ ตัวนี้เป็นมะนาวนะครับมะนาวใหญ่นะครับเอากิ่งมาปลูกนะครับ เริ่มจะโตวันโตคืนแล้วนะครับ สำหรับนี้คือต้นขนุนนะครับ ทำอะไรก็จะได้อุดหนุนจุนเจือเรานะครับต้นขนุน โตวันโตคืนนะครับต้นขนุนนะครับโตวันโตคืนครับเห็นไหมครับ ต้นขนุนขนุนนะครับ นี่ที่เป็นต้นมะนาวกำลังจะ ออกนะครับออกใบนะครับ อันนี้คือต้นน้อยนานะครับน้อยนาก็เริ่มจะโตวันโตคืนแล้วน้อยนานะครับ เป็นผลไม้ที่แก้ได้สารพัดโรคทีเดียวนะครับน้อยนา ตัวนี้เป็นมะม่วงพันโชคอนันต์ครับเอากิ่งมาปลูกครับ ก็จะเริ่มโตวันโตคืนเหมือนกันครับให้วิตามินซีสูงทีเดียวนะครับ ต้นมะม่วงครับครับนี่คือต้นมะพร้าวนะครับปลูกได้สองปีแล้วครับต้นมะพร้าวครับ บริเวณตัวนี้เป็นสะเดากลางดอนนะครับพอแตกใบอ่อนเป็นพุ่มเป็นพวงนะครับตัวนี้นะครับ สะเดากลางดอนแก้สารพัดโรคครับใบของมันก็ สามารถที่จะนำมาต้มนะครับไล่พวก พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้นะครับหรือสัตว์กัดต่อยก็สามารถที่จะมารักษาบำบัดได้นะครับ อันนี้คือต้นสะเดานะครับสำหรับต้นไผ่ครับไผ่ ซางนวลนะครับตอนนี้ก็สูงนะครับแปดสิบเก้าต้นตุบูเครือพ่อครับสูงมากเลยทีเดียวครับตัวนี้ นี่ก็ไผ่เหมือนกันครับสูง เริ่มโตแล้วครับสำหรับนี่คือต้นหัวปลีนะครับต้นหัวปลีนะครับ ซึ่งฝนตกนะครับฝนตกมันก็เลย นั้นพัดร่วงหล่นมาก็เลยมาปลูกใหม่นะครับตอนนี้ก็เป็นเอามาตัดแล้วก็มาปลูกมันเป็นเตี้ยครับต้นกล้วยเตี้ยทีเดียวเนาะ นี่คือต้นหัวปลีนะครับ ต้นกล้วยหัวปลีก็สามารถที่จะเอา ทำห่อหมกหัวปลีได้ครับใบของมันก็เอาไปทำ ห่อข้าวต้มมัดนะครับ สารพัดทีเดียวนะครับของมันนะครับแม้แต่ ลำต้นของมันหยวกของมันก็เอาไปต้มยำทำแกงได้ครับเป็นห่อหมกปลาห่อหมกไก่อะไรได้หมดครับ ทางด้านนี้ก็เป็นกล้วยครับเป็นกล้วยแขกครับกล้วยดำครับตัวนี้ครับ ออกมาฟรีๆสีมันจะดำสีแหล่ๆนะครับพี่น้อง บ้านเฮาบริเวณด้านนี้ก็เป็นไม้ลูกนะครับเพิ่งนำมาปลูกครับ ตรงนี้เป็นมะเขือคืนนะครับมะเขือคืน นะครับ เป็นต้นใหญ่มากทีเดียวครับท่วมหัวเลยครับมะเขือคืนนะครับ นะครับ ต้องหาอะไรมาฉีดมันซะก่อนครับ เราไม่ได้เอาอะไรมาฉีดมันมันค่อนข้างจะขึ้นราเพราะฉะนั้นต้องหามันหา ปัญญพืชนะครับ มาไล่มันก่อนซะก่อนมันไล่เพลี้ยมันก่อนครับ บริเวณด้านนี้เป็นดงกระเพราแดงนะครับ แก้ได้สารพัดโรคทีเดียวนะครับกระเพราแดงนะครับ ครับด้านนี้เป็นดงกล้วยนะครับเป็นดงกล้วยให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับดงกล้วยนะ ตอนนี้กินหน่อแล้วนะครับดงกล้วยครับเยอะมากทีเดียวครับตอนนี้นะครับ สวนศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ มะละกอก็นำมาปลูกครับให้วิตามิน เอ นะครับบำรุงสายตาครับ ครับสำหรับบริเวณด้านบนครับเป็นมะละกอเหมือนกันครับโตมากแล้วครับ ได้กินผลมันแล้วนะครับ ด้านบนนะครับ สำหรับบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็น ดงกล้วยเหมือนกันครับ ตอนนี้มันก็ออกหน่อแล้วครับออกลูกนะออกผลออกหวีแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะออกหวีให้เราได้กินแล้วครับ กล้วยครับสำหรับบริเวณด้านหน้านี้กล้วยเพิ่งจะนำมาปลูกก็ได้เดือนกว่าเลยครับเพิ่งจะนะครับเพิ่งจะออกใบนะครับ นำมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ ในวันนี้นะครับ สำหรับด้านข้างๆนี้ก็ปลูกไผ่เต็มไปหมดเลยครับ แปดสิบเก้าต้นเพื่อพ่อครับเต็มไปหมดเลยครับด้านนี้ นะครับ ครับก็คงจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชม สวนศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถึงยังไงก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยด้วยนะครับ เพื่อที่จะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับ จะได้มียอดวิวและจะได้ สร้างอาชีพสร้างรายได้กันนะครับ สำหรับการมารีวิวปลูกกล้วยในวันนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ถึงไงก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม